อันดับแรกนะต้องรวมเสียง แล้วก็จัดประชุม แล้วก็หนึ่งในสี่นะครับของของของเสียงทั้งหมดแล้วจัดประชุมประชุมประชุมใหญ่เอ่อเจ้าของร่วมแล้วก็โหวตเอาคณะกรรมการกับตัวผู้จัดการออก นะครับแล้วก็หาคนที่เขาพร้อมจะทำอ่ะที่ใส่ใจจะทำมาทำส่วนเรื่องค่าส่วนกลางที่รู้สึกว่ามันไม่สมราคากับที่จ่ายไปอ่ะกำหนดอัตราค่าส่วนกลางใหม่ได้ครับในที่ประชุมใหญ่ ในที่ประชุมใหญ่สามารถกำหนดอัตราค่าส่วนกลางให้มันถูกลงแพงขึ้นอะไรเงี้ยได้ครับทำได้ ครับต้องเรียกประชุมครับด้วยเสียงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเจ้าของร่วมครับต้องแต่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 มันต้องใช้เสียงเยอะไงครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าของร่วมทั้งหมดนะทั้งหมดเลยนะครับหมายความว่าสมมุติว่าทั้งหมดมันมีพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรเงี้ยก็คือต้องมีเจ้าของร่วมที่ถือพื้นที่เกิน ห้าพัน ตารางเมตรเนี่ย รวมกันโหวต เพื่อเพื่อปรับแก้ไขอัตราค่าส่วนกลางครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันไม่สมเหตุสมผลนะสุดท้ายมันก็ส่งผลเสียต่อตัวอาคารเองถูกไหมครับว่าคุณไปเก็บค่าส่วนกลางต่ำมากอะอาคารมันก็จะทรุดโทรมขาดการดูแลไม่มียามไม่มีแม่บ้านน้ำก็ไม่มีตังค์จ่ายไฟก็เปิดไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็จะส่งผลเสียในที่สุดอะครับ